อบจ.ภูเก็ต เข้าร่วมพิธีเปิดโครงการมหกรรมกีฬาและนันทนาการผู้สูงอายุจังหวัดภูเก็ต ผู้สูงวัยเกมส์ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสี่ นาฬิกา ที่โรงยิมเนเซียม สี่พัน ที่นั่ง ศูนย์กีฬาสะพานหินเทศบาลนครภูเก็ต นายวัชรินทร์ ปฐมวัฒนพงศ์ ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด ปฏิบัติหน้าที่นายกอบจ.ภูเก็ต พร้อมด้วย นางสาวชุติมาสนิทเปรม นางเสาวลักษณ์จันแก้ว รองปลัดอบจ.นายสาโรจน์ อังคณาพิลาส นายสมคิดสุภาพ นายประสิทธิ์สินเสาวภาค สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต หัวหน้าส่วนราชการ เข้าร่วมพิธีเปิดโครงการ มหกรรมกีฬาและนันทนาการผู้สูงอายุจังหวัดภูเก็ต ผู้สูงวัยเกมส์ โดยมีนายสุพจน์รอดเรืองณหนองคาย รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานเปิดงาน โดยโครงการมหกรรมกีฬาและนันทนาการผู้สูงอายุจังหวัดภูเก็ต ผู้สูงวัยเกมส์ มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้สูงอายุได้มีการออกกำลังกายและการเล่นกีฬาที่เหมาะสมวัย เพื่อส่งเสริมสุขภาพและความสัมพันธ์อันดีระหว่างผู้สูงอายุในจังหวัดภูเก็ต โดยจัดการแข่งขันจำนวน สิบเอ็ด กีฬาได้แก่ กรีฑา แบดมินตัน ฟุตบอล ลีลาศ การประกวดร้องเพลงคาราโอเกะ วูดบอล หมากรุกไทย เปตอง การประกวดแอโรบิกไทย เดินวิ่งมาราธอน และกีฬาพื้นบ้าน ระหว่างวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม ถึง ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม